วันนี้ขอจับ ปลา ที่ลูกค้าทางใต้สั่งมานะครับเอาเฉพาะลูกค้าทางไลน์ก่อน เพราะว่าปลามันไม่ทันจริงๆ สายท้อง แต่ว่าตัวนี้ขอนะครับ เพราะว่าเป็นพวกที่ว่าเราเอาไปกัดชนะเดิมพันแล้ว นี้พวกนี้มันจะเป็น สาย ท้องจัดๆกัดชนะวันที่ 25เป็นสาย8 ริ้วที่กัดท้องบวกตัวเมียกัดท้อง อันนี้เป็น PM สายเก่าที่เคยขายใน Lazada บวกสายกัดท้อง อันนี้กัดชนะวันที่ 28 มันจะกัดตาแล้วก็ตูดปลา แต่ว่าอันนี้เป็นของลูกค้าที่สั่งใหม่ ภาคใต้เหมือนกัน 3 ตัว จะมี เพิ่งจับมันไม่ค่อยชัดหรอก เป็น G1 ลูกนอก G11 แล้วก็เขียวพริกตา อันนี้เป็นของ ภาคใต้เหมือนกัน นี่เป็น G1 ลูกนอก พวกนี้จะท้องจัดๆจะวิ่งชนท้องมีผลงานแล้ววันนี้ลูกค้าที่อยู่กทมโทรมาวิ่งชนท้องอย่างเดียว อันนี้ปลาเพิ่งจับขึ้นมา อันนี้เป็นลูกค้าทางไลน์จะได้ส่งให้เขาก่อน พวกนี้จะวิ่งชนท้องครับ วิ่งชนท้อง บางตัวก็กัดอยู่ แต่ส่วนมาก ร้อยละ 90มันจะ ชนท้อง แต่ว่าฝูงมันทางนี้ก็เอาไปกัดชนะแล้วตอนนี้ผสมพันธุ์กับแม่ลูกนอก เน้นแผลอยู่นี่ครับ อันนี้จะเป็น G1 ลูกนอก ลูกค้าสั่งไว้3ตัวภาคใต้ เน้นท้องประมาณ 90% เล่นง่ายๆครับ เล่นแผลท้อง ถ้าเหมือนเครื่องบินที่ว่าตกหลุมอากาศว่ายแล้วตกปุ๊บนี่รีบเล่น เล่นไปเลย เต็มที่ อีกไม่นานหรอก เดี๋ยวก็ล่วงแล้วก็มีล่วงกับหนีอย่างเดียว หนีเลย ไม่เริ่มจะ ว่ายมาแล้วก็หนีว่ายแล้วก็หนี จุก แต่ว่าก่อนอาการที่จะเหมือนเครื่องบินร่วงจะเป็นลักษณะ หัวขึ้นข้างบนแล้วหางก็ขึ้นข้างบนเนี่ยตัวจะแอนแอนจะตัวแอนแอน ตัวแอนแอน เพิ่งจะมีเวลาทำคลิปปลาครับเพราะว่าตอนนี้ทำไก่ออกชน อันนี้เป็นอันนี้อีกตัวหนึ่งที่เรากัดชนะ เป็น G1 นี่แหละ G1 ลูกนอกนี่แหละ มันจะท้องอันนี้วิ่งชนท้องอย่างเดียวนี่เลี้ยงลูกอยู่ตอนนี้ พวกสายท้องจะมีอยู่3บ่อครับแต่ว่าขอขายพวกFC ทางอันนั้นก่อน ทาง ไลน์ก่อนมันไม่ทันจริงๆสายท้อง ทั้งมีไม่เยอะด้วย เราอาศัยแต่พ่อที่กัดชนะอันนี้ลูกมัน กล้องก็ไม่ชัด มีแสงย้อน อ๋อ ปลามันไม่ค่อยมีเยอะช่วงนี้ อันนี้เป็นแม่พันธุ์ลูกนอก เดี๋ยวพาดูครับ อันนี้เป็น VIP หน้าหางบวก VIP หน้าหางบวก G1 ลูกนอก สายท้องคือพวกที่ตัวผู้ที่ว่าของ G1 ลูกนอกนี่มีผลงานแล้วเราก็จะมาผสมกับ พ่อพันธุ์ที่เราไปกัดชนะสั่งมาเป็นลูกนอกนี่แหละมากัดชนะแล้วก็ ผสมเข้าไปเลย แต่ว่ามันก็จะมีเพี้ยนด้วยเพราะว่า ตัวพ่อมันจะเป็นหน้าหางแต่ว่าก็จะเป็นหน้าท้องหาง ก็ มันยังหาวัตถุดิบที่เป็นท้องอย่างเดียวด้วยกันไม่ค่อยได้ อันนี้เป็นสายที่แต่ก่อนส่งเยอะ ม่วงหูอันนี้จะหูอย่างเดียวนี่ม่วงหูตอนนี้ทับกับ น่าจะเอาตัวเมียออกแล้วเพราะว่าลูกออกมาละ เป็นแม่อินโด นี่อันนี้เป็นบ่อของมันนี่แหละ ไอ G1 นี่แหละ G1 นี้ G นี่ก็แปลว่ากรีนกรีนเป็นตระกูลของเขียวเขียวมีทั้งหมด3บ่อเราก็เลยใช้คำว่า G1 เพราะว่าขี้เกียจเขียนมันยาวก็เลยมันจะเป็นไอ เขียวนี่แหละก็คือตัว G บวกแม่มาเล VIP ลูกนอกนี่แหละคือบ่อมัน ใกล้จะหมดแล้วล่ะ มีเยอะอยู่อันนี้ก็ P2 เป็นต้นตระกูลของพวกกัดท้องลูกก็เยอะอยู่ อันนี้เป็นสายหน้าจัด อันนี้เป็นสายตระกูลหูเหมือนกันนี่ มีเวลาก็ได้ทำคลิปให้ดูครับ อันนี้เป็นสายไอแสนชัยบวกม่วงเง่าหู คือตระกูลหู มัน ไม่ค่อยได้ดูเท่าไหร่ มีแต่เอาอาหารให้กิน ใกล้แล้วล่ะครับ ใกล้แล้ว ทั้งตัวเองก็เอาไปเล่นด้วย <laughs> อันนี้เป็นฮิปโป ฮิปโปที่เคยลงใต้ที่ก็กัดเก่งๆกันแหละ กัดปากกัดท้องกัดหาง แต่ว่ามันจะกัดปากกับท้องนี่จัด ฮิปโป บวกเมียกระสอบทรายท้องหนักๆ คือเราต้องเขียนไว้ไม่งั้นหลงบ่อ ยังตัวไม่ค่อยโตเท่าไหร่ กำลังโต อันนี้เป็น P2 ตัวหนักๆ บวกไอ้ชาละวัน PM ย้อนแสง กำลังโตกำลังนั่นละ อันนี้เป็นอินโด บ่อเล็กๆนี่เป็นอินโดบวกปากหูจัด อันนี้หมดแล้ว ปลาหมดแล้ว เหลือไม่กี่ตัวหรอกก็ไปทำสายละ อันนี้ก็สายนี่ สายตระกูลท้องเหมือนกันนี่ ที่ว่า มีอยู่3บ่อ อันนี้เป็น8ริ้วเขี้ยวยาวท้องหนักๆ อันนี้เป็นตัวผู้ที่เรากัดชนะ อันนี้เป็นตัวเมียท้ายรถนิสสันเป็นตำแหน่งของ บ่อมัน เดี๋ยวลืม พวกนี้มันจะออกเขียวจัดๆหรอก พวกนี้ตัวมันเขียวมันเขียวมรกต มันอยู่ซ่อนอยู่ในนี้แหละ เดี๋ยวตัวบ่อไหนที่โตเดี๋ยวจะอัปเดตทีหลังนะครับ อันนี้เป็นเขียวเขียวเหมือนกันกรีน G1 พริกตา ตัวผู้จับไปเกือบหมดแล้วนี่ อันนี้จะกัดแผลเดียว เปิดแผลได้ก็จะกัดแผลนั้น